และไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีศิลปินรับเชิญของเรามาร่วมแจมในวันนี้กับเบลนันทิตาด้วยนะครับ ซึ่งเธอเดินทางมาถึงแล้วล่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เธอข้างๆความเหงาก็เลือนลางและจางหายไปทุกทีช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมขอให้เธอเข้าใจ ยิ่งใกล้กันมากนานอีกนิดเดียวและเธอคงได้ใจฉัน
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษในกิจกรรม Life's Sweet Life's Good ของเรานะครับ นั่นก็คือคุณเบลนันทิตาสวัสดีเบลครับ
สวัสดีค่ะ
ถือคัพเค้กอยู่ในมือเรียบร้อย นี่ทำเองเปล่า
ทำเองค่ะดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจ
รู้สึกไงบ้างที่มาวันนี้
อยากจะบอกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกพอเห็นเด็กๆแล้วเนี่ยรักเด็กมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจเพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคือที่นี่คือเขาก็เหมือนกับแบบได้ขาดโอกาสหลายๆอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าพอได้มาทำตรงนี้ให้น้องๆเขาเบลรู้สึกแบบอุ่นใจมาก
ครับ ครับ
ก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่า กิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยเบลรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครที่มีโอกาสนะคะก็อย่าลืมนะคะไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆนะคะที่สถานสงเคราะห์ด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ